กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องมื้อนี้กา เอาคลิปก็ลงสี สวยพี่น้องเอ้ยเกือบว่าค่ำแต่พุ่นเนาะมันตอนนี้กะประมาณบ่ายโมงกว่าๆพี่น้องตอนนี้เนาะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆ ในมื้อนี้พี่น้องว่าสีก็สิมาเว้าเรื่อง การเฮ็ด YouTube พี่น้องเนาะ ต้น ไม้ปลายเหตุเนาะสร้าง YouTube มา เพื่อสิผ่านมาเพื่อสิ มาฮอดจุดนี้เนาะ ได้บ่สีผ่านอิหยังมาแน่ และ ได้ฮู้อิหยังมาแน่เนาะ มื้อนี้บ่สีก็สิมาตอบ ตาม ความจริงพี่น้องแบบว่า ได้ประสบการณ์อิหยังแน่เรียนรู้อิหยังแน่ เมื่อยส่ำใด ม่วนส่ำใดเนาะ มาอยู่ในคลิปนี้เลยพี่น้อง อ่ามื้อนี้ เริ่มแต่ตอนทำอิฐเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่เฮ็ด YouTube บ่าวซีก็เริ่ม เฮ็ดคลิป กับคลิปแรกของบ่าวซีก็คือ ไป ซอยเดือครอบครัวอยู่ที่บ้านหยังวะ พูนพี่น้องเอ้ยเมือง จำพร บ้านขุดบอนพี่น้อง บ้านขุดบอนเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตไปซอยเดือครอบครัว คนหนึ่งพี่น้องเพิ่นก็ทุกข์ยากขาดแคลนนะเนาะตะกี้ ว่าบ่าวซีนะมักแบบว่าทางด้านสายบุญอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย มักแบบว่า ทางด้านสายบุญแบบว่าอัน ไปซอยดอกซอยเดือ เวลาเฮา ไปเห็นเพิ่นได้เครื่องแล้วหยังน่ะเพิ่นยิ้มพี่น้องเพิ่นมีความสุข บ่าวซีก็เห็นได้มีความสุขนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่นมีความสุขเนาะไปซอยเดือเพิ่นก็ ยิ้มได้เครื่องได้หยัง บ่าวซีก็ดีใจนำพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นมี ได้เครื่องได้หยังกินเนาะเพิ่นก็บ่เคยได้พี่น้องเอ้ย ว่าเฮาทุกข์ก็ยังบ่ทุกข์ส่ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เรื่องอัน แบบนี้ ว่าเฮาทุกข์ก็ยังบ่ทุกข์ส่ำเพิ่นทุกข์เท่าใดยังทุกข์พี่น้องเอ้ย คือเพิ่นว่า ทุกข์เท่าใดยังซ้ำ ทุกข์เท่าใดยังซ้ำหิว่ามันยังค่อยคิดเพิ่นว่า <laughs> เนาะทำอิฐก็คลิปแรกก็คือไปซอยเดือพี่น้องซอยเดือตะกี้ก็ ไปสัมภาษณ์แต่ว่าซอยเดือนั่นนี่เนาะ พอ โดนไปโดนไป มันบ่มีงบพี่น้อง บ่มีงบประมาณ ซื้อน้ำหมอกน้ำมันแน่เนาะตะกี้ก็ ก็ยังไคพี่น้องตะกี้น้ำมันก็บ่แพงปานใด คือซุมื้อนี้น้ำมันก็แพงพี่น้องซุมื้อนี้ น้ำมันก็แพง แล้วก็ ถึงมาก็ต้นทุนเฮายังก็บ่มีตะกี้ก็บ่มีพี่น้องตะกี้ก็ตอนนี้ก็บ่มีคือเก่าตอนนี้ น้ำมันอิหยังก็แพงแต่กี้ แม่นตอนนี้นะน้ำมันอิหยังก็แพง พอเฮ็ดไปเฮ็ดมาแต่กี้ก็ยอดวิวก็บ่ดีพี่น้องบ่ขึ้นบ่ลงสามสิบปลายคน ยี่สิบปลายคนพี่น้อง เลยเปลี่ยนบัดนี้ เปลี่ยนมาอยู่ไร่อยู่นา เฮ็ดทำคลิปไว้หลอกวัยรุ่นพี่น้องเอ้ย แบบว่า นั่งกิน หั่นกินนี่กินตำหั่นตำนี่กับแม่นี่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดแต่กี้กะ ตำหั่นตำนี่กับแม่นี่ เฮ็ดไปสักพักเฮ็ดนั่นนี่พี่น้อง ก็ยังยอดวิวยังบ่โอเคปานใด เห็นหลักร้อยก็มีแฮงพี่น้องเอ้ยแต่กี้คนเบิ่งคนร้อยก็มีแฮง ซุมื้อนี้ก็คนเบิ่งก็ยังก็บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยแต่ก็สู้ต่อไปพี่น้อง คนเบิ่งหลักร้อยก็มีแฮง บัดพอเฮ็ดไปเฮ็ดไปพี่น้อง ยอดวิวก็บ่โอเคแล้วก็เฮ็ด นั่นเฮ็ดนี่คลิปตลกตลกก็คนเบิ่งก็บ่ปานใดพี่น้อง สัมภอกสัมภาษณ์ผู้สอบผู้สาวเนาะไปแต่กี้ ก็ยังบ่ปานใดพี่น้องเอ้ย บัดพอ มีคลิปหนึ่งพี่น้อง แบบว่า อ่ารวมยูทูบเบอร์บ้านโคกพี่น้อง คลิป รวมยูทูบเบอร์บ้านโคกก็ มี ไอ้ตอกไอ้เตียงแน่หลายคนเนาะสาวบอกสาวบุญ ตะกี้หลายคน มันอันเอามารวมตัวกันในว่ายูทูบเบอร์สายบุญนะ อยู่ในบ้านโคกมีจักคนประมาณนี้ บัดพอเฮ็ดไปกับเบาเตียงเพิ่นแซ่เนาะ เบาเตียงบ่สาวบอกสาวบุญเบาหยองเบาเหยา เพิ่นแซ่เข้าไปในชุม ชุมชนของเพิ่นพี่น้อง แซ่เข้าไปอยู่ในชุมชนของเพิ่นได้กะ ยอดวิวขึ้นโอ้เจ็ดแปดพันผมมีแฮงพี่น้องดีใจ ผู้ติดตามขึ้นก็ ร้อยสองร้อยกว่าคนตะกี้เนาะขึ้นไป ปึ๊บปึ๊บขึ้นก็เพิ่นแซ่ให้ พอเฮ็ดคลิปธรรมดาพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่มีคนเบิ่งคือเก่า มันก็ขึ้นแต่คลิปโตอันเพิ่นแซ่เนาะ บัดพอ เฮาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังมานี่บัดนี้ มีคนเบิ่ง บ่มีคนเบิ่งอีหยังเลย แล้วก็ เฮ็ดคลิปกินเฮ็ดคลิปหยังธรรมดาก็มีบ่าวจิตอุทุมพรพี่น้องเพิ่นก็ ซอยบ่าวสีพี่น้องเอ้ยซอยเพิ่นก็ซอยแซ่ซอยแซ่ซอยแซ่อยู่ บ่าวเสียงน้อยก็เอาก็แซ่อยู่สองเทื่อพี่น้องสองสามเทื่อก็บ่แม่นว่าเพิ่นบ่แซ่เนาะ เอาน้อยก็ พอ เห็นเจ้พอนด้าพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เจ้พอนด้าก็ทักลิ้นนำเพิ่นเนาะเฮาก็ ว่าเอกตีสนิทว่าอยากไปฝากช่องนำเพิ่นเฮาก็ พอเพิ่นก็ให้ไปไปฝากเพิ่นก็ มาฝากได้เจ้พอนด้าเนาะเพิ่นก็ยอมรับว่าเจ้เพิ่นใจดีพี่น้อง เจ้เพิ่น ใจดีเบิดทุกคนแบบว่าทีมงานเพิ่น ใจดีแฮง เพิ่นก็ให้บ่าวสีไปพากพี่น้อง ไปพากกา ไปก็ให้ได้เรียนรู้หลายอย่างพี่น้องไปกับเพิ่นกะหนึ่งมาเรื่องการปลูกหมอกปลูกมันไปกะเฮาบ่ได้อยู่ซื่อๆเนาะไปกะเฮาก็ต้องสู้เวียกเพื่อเฮาพักซ่องเนาะไปอยู่บ้านเพิ่นแน่ไปอยู่บ้านเพิ่นน่ะบ่บ่ค้านไดต้องสู้เนาะเมื่อยส่ำใดก็สู้เพราะว่าอยู่บ้านเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่น้องก็คือหลายคนเฮ็ดเนาะแบบว่าฉีดยาหมอกยามันปลูกหมอกปลูกมันเนาะเฮาไปก็บ่ได้อยู่ซื่อๆเฮาไปก็เอาแฮงเฮาแลกกับแบบว่าอยากมีเป็นยูทูบเบอร์พี่น้องกับสิประมาณนั้นละเหือแฮงแลกพี่น้องสู้ไปพอเพิ่นผลักดันมาฮอดจุดนี้ก็ดีหลายพี่น้องเอ้ยบ่คิดว่าสิมาฮอดจุดนี้แท้เนาะเพิ่นช่วยก็ช่วยได้ส่ำนี้ล่ะ <coughs> ไปก็อยากมีรายได้เสริมเข้ามาในครอบครัวพี่น้องอยากให้มีคนเบิ่งหลายๆว่าเนาะไปหาเจ้เพิ่นก็ <coughs> สิ่งที่ไปหาไปหาเจ้เพิ่นก็อยากมีแบบว่า เอฟ ซี หลายๆคนเบิ่งคลิปได้ๆเบิ่งคลิปแบบว่าพอมีรายได้เข้ามาในครอบครัวนะพอมีรายได้เข้ามาส่งเสริมเข้าในครอบในครัวแต่ว่าเราก็เป็นลูกชายเดียวเนาะบ่อยากไปหาเงินอยู่ไทยอยากอยู่นำครอบนำครัวพี่น้องเอ้ยบ่อยากไปไปกับพี่น้องเจ้เพิ่นก็สอนหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเรื่องการปลูกมันบ่แบบว่าตัดของตัดคลิปเฮ็ดนั่นนี่หลายอย่างพี่น้องเพิ่นสอนสอนหลายอย่างแล้วก็ไปเพิ่นก็หาปลูกหาปลาพี่น้องเอ้ยหาปลาก็ไปกันบ่าวปีศาเพิ่นเนาะไปหาปลาก็หลายคนก็เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยคือในคลิปน่ะไปก็ตื่นเช้ามาก็ไปแต่เช้าเนาะไปหาปูหาปลาไปนำเพิ่นแรกๆก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องไปก็ค่อยเรียนรู้นั่นไปก็พอได้พี่น้องซุมื้อนี้ไปก็หลายอย่างพี่น้องเอ้ยปลูกมันก็เพิ่นสอนปลูกวิธีปลูกตะกี้ปลูกมันก็บ่เป็นพี่น้องอยากเอาหัวหางมันเสียบลงพี่น้องเอ้ยเสียบไปนุ่มมับบ่จักทีบมันดอกตะกี้เนาะปลูกไปก็ก็คนยังบ่เคยรู้หยังปานใดแล้วก็เพิ่นพาไปเบิ่งหั้นเบิ่งนี่พี่น้องรู้จักยูทูบเบอร์หลายคนพี่น้องเอ้ยบ่าวหมอกบ่าวมีทางนั้นน่ะรู้จักเบิดหลายคนพี่น้องทางนั้นไปก็ม่วนพี่น้องไปอยู่พู้มียูทูบเบอร์หลายคนมีแต่ยูทูบเบอร์นะปีนกล้องไปไสก็มีแต่กล้องพี่น้องเอ้ยม่วนอยู่นำเพิ่นพอมาอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยกลับมาอยู่บ้านปุ๊บก็ว่าสิเฮ็ดคลิปธรรมดาเนาะก็คือเนี่ยอยู่ในครอบในครัวประมาณนี้ก็ ແລ້ວກໍໂອເຄຢູ່ ມາຢູ່ບ້ານເນາະ ກໍຄົນເບິ່ງຫຍັງກໍສອງສາມພັນ ສີ່ຫ້าพันก็โอเคพี่น้อง สองสามพัน พอโดนไปก็คือซุมื้อนี้พี่น้องเนาะ ปัจจุบันนี่แบบว่าบ่มี อ่ายอดวิวก็ตกแฮงพี่น้องซุมื้อนี้เนาะ ยอดวิวก็ อ๋อ ผ้าหลังพี่น้องเอ้ยบัดนี้ฝนสิตกบ่นี่เนาะ มืดมาเลยพี่น้องเอ้ย ทางหลังพู้น อ่าฝนตกพี่น้องบัดนี้ อันนี้อยู่ในกก อันนี้พี่น้องเอ้ย กกอันงิ้วข้างล่างนี่ก็สิเป็นคอกไก่พี่น้อง คอกไก่อาวเพิ่นมาเฮ็ดให้ขังไก่ให้เพิ่น เพิ่นได้เลี้ยงขายเพิ่นว่า แล้วก็เอามาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนี่เมื่อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ด YouTube นี่มันบ่ได้ว่าง่ายพี่น้อง เฮ็ด YouTube นี่เมื่อยก็อดพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งมานี่ใจเฮามัก สองมานี่อยากมีรายได้เข้าในครอบครัวนี่ สามมาอยากมีชื่อมีเสียงแบบว่าหลายมีคนฮักคนแพง อยากมีคนรู้จักหลายคนเนาะ ประมาณนี้ มีคนเว้านั่นนี่ แต่บ่าวสีก็บ่ได้สนพี่น้อง เพราะว่าบ่าวสีก็ปล่อยวางพี่น้องเอ้ย ว่าเฮาก็บ่สิบ่ตอบโต้ไผเนาะ สิเว้าอิหยังก็อย่า บ่าวสีก็สิบ่เว้าสิบ่ตอบโต้อิหยังเนาะ เพราะว่าบ่าวสีแบบว่าบ่มักเว้าพี่น้อง สิว่าจั่งใดก็เฉยๆอยู่เนาะ บ่ว่าจั่งใดก็เฉยอยู่ เป็นคนที่บ่มักปากบ่มักเว้าปานใด บ่มักตอบโต้ไผ ถ้าว่าบ่ร้ายแรงอันดีเนาะ แต่ก็ถ้าเว้าก็มีความรู้ความรู้สึกบ่ก็มีพี่น้องความรู้สึกเนาะ แต่แค่เราแบบว่าบ่แสดงออกมาพี่น้องเอ้ย บ่แสดงออกมา บ่อยากเป็นอ่าศัตรูกับไผเนาะ อยากฮักอยากแพงกันพี่น้อง บ่อยากเครียดอยากซัง ฮักกันยังไคกว่าซังกันพี่น้องเอ้ย สำหรับบ่าวสีเด้อ ถึงหมู่คู่หลายคนก็อย่าเนาะ เขาสิคิดร้ายคิดชั่วกับเราก็อย่า แต่เราก็หวังดีกับเขาตลอดเนาะ แต่ก็เขาก็จักสิคิดดีหรือว่าคิดชั่วเนาะ อันนี้ก็เราก็ฮักคือเก่าจั่งใดก็เนาะ ฮักหวังดีกับหมู่ตลอดทุกคน บ่เคยแบบว่าสิอ่าซังกันเนาะ คือกลัวว่าเขาสิเฮ็ดต่อหน้าซังอันนี้ก็บ่สิก็บ่บ่ไหวเดะนะ บ่ไหวก็คือแบบถอยออกอย่างเดียวเนาะ คันว่าต่อหน้าประมาณแบบว่าซังจั่งซี้นะ คันแบบว่าลับหลังคันเราบ่เห็นนี่ก็แล้วไปเนาะ คันต่อหน้าก็ยังเว้าแบบนี้ก็เออว่าเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ไหวคือกันเนาะ <laughs> ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาเล่าประสบการณ์เฮ็ด YouTube เฮ็ด YouTube นี่เมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ยแต่กี้เนาะขอเงินนำแม่นี่มื้อละสิบพัน สิบพัน สิบพันพี่น้องเอ้ยคิดเบิ่งคลิปละสิบพันพี่น้องคลิปละสิบพันคลิปละสี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยคลิปสี่สิบบาทสี่สิบบาทลงทุนบ่แม่นว่าแต่ละคลิปบ่ได้ลงทุนเนาะคันคือเฮาไปลงทุนกับใครดอกอันนี้ว่าลงทุนเฮาก็อยากไล่อ่าทุนคืนบ่อันเนาะเฮ็ดกะแต่กะจังใดก็สู้ต่อไปพี่น้องเนาะสักมื้อมันอาจสิมีเป็นของเฮาเองพี่น้องจังใดก็คือกันกับเพิ่นเว้านั่นแหละความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเพิ่นว่าไปมาพี่น้องเอ้ยมาโซอยู่มาอืมเพิ่นว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นว่าเฮาก็พยายามต่อไปพี่น้องสักมื้อมันอาจสิเป็นของเฮาพี่น้องเอ้ยถ้าเฮาบ่ท้อเนาะสู้ต่อไปพี่น้องอ่าพี่น้องเอ้ยฉันก็สิขอลำลาพาจากจบเพียงเท่านี้พี่น้องก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เว้าเรื่องประสบการณ์การเฮ็ด YouTube เนาะก็จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อถ้าผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยนำได้ได้เด้อจังใดก็เนาะฝากพี่ฝากน้องเบิ่งแยงบ่าวสีเนาะเบิ่งบ่ข้ามโฆษณาเบิ่งให้จบคลิปเนาะก็ฮักเบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่าวสีอ่าอยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขุสุคนสบายดีพี่น้องลำลาพาจากเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้ติดตามรับชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้องโดยสบายดีบ๊ายบายเด้อ